วันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจัด สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามหน้ากระดาษนะครับแต่ off the ball หรือว่า off possession เนี่ยหรือตอนที่เราไม่ได้ครองบอลอยู่เนี่ยนะครับเราวิ่งบีบ press ไล่ในลักษณะที่เกือบจะเป็น สี่ หนึ่ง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  ในลักษณะที่ที่ไม่ใช่ high press นะครับถ้าเป็น high press เนี่ยแรชฟอร์ดจะขึ้นหน้าฟาคูจะขึ้นหน้า นะครับจะกลายเป็น สาม สอง สอง สาม นะครับซึ่งมันจะกลายเป็นเหมือนอารมณ์ว่าด้านหน้า สาม คนบีบไล่อีริกเซนบรูโน่ยืนเป็นเบอร์ แปด วิ่งบีบตรงกลางคาเซมิโร่ยืนด้านหลังคือมันก็ไม่เชิง สาม สอง สอง สาม หรอกเพราะว่าด้านหลังมันไม่ได้ยืน สอง คนนะมันยืน สาม สอง หนึ่ง สี่อะนะครับด้านหลังแล้วแล้วก็แผงหลัง สี่ คนเวลาวิ่ง high press นะครับถ้าไม่ได้ขึ้นมาทั้งทีม เอ่อถามว่าเราทำได้ดีไหมผมว่าเราทำได้ดีอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในแดนบนสุดก็คือมันมีฮอยลุนตัวเดียวบางทีก็มีสองคนมันก็ยากเพราะว่าบาเยิร์นเขาก็ขึ้นเกมดีนะครับมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไล่จนได้ได้เร็วขนาดนั้นแต่ในในในลักษณะของการไล่ที่ทำให้กดดันการไล่ที่ผมรู้สึกว่าทำให้บาเยิร์นขึ้นเกมลำบากหรือว่าการไล่แล้วอาจจะปิด ลายลายลายแรกสุดของบาเยิร์นไม่ได้ก็คือลายแรกสุดก็จะมีเอ่ออูไรส์ใช่ไหมครับแล้วก็มีอุปเมกาโน่กับใครอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะนะครับเอ่อคิมินแจนะครับสามคนนี้จะเป็นตัวขึ้นบอลแดนหลังของทางบาเยิร์นเราอาจจะไล่ตรงจุดนี้ไม่ได้แต่เราไปไล่เก็บแดนสองนะครับที่เป็นเส้นสีดำอ่ะได้ ผมชมทีมตรงนี้นะเปิดมาเนี่ยตรงเนี้ย แถวสองเนี่ยนะครับนะสี่คนเนี่ยฟาคูบรูโน่อีริกเซนแรชฟอร์ดพวกเนี้ยแล้วบวกกับคาเซมิโร่คนเนี่ย งับตรงแดนเนี้ยได้หลายครั้งเหมือนกันนะกดดันทำให้บาเยิร์นขึ้นเกมจ่ายผิดพลาดจ่ายขึ้นหน้าพลาดอะไรแบบเนี้ยบอลกลับมาอยู่ในการครอบครองของแมนยูเรื่องนี้ต้องชมทีมนะครับว่าเรา set up มาได้ค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้มันทำให้เซอร์ไพรส์แฟนบอลว่าทำให้แฟนบอลแอบมีความหวังเลยเอาจริงๆว่าแบบเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราจะกลับมาปรากฏไม่นะครับไม่มึงยังไม่กลับมา อย่าเพิ่งไปคิดดีใจไกลไปไกลเกินไปนะครับยังไม่กลับมาบางอย่างทำได้ดีขึ้นบางอย่างแต่ก็ยังแย่แย่อยู่ต้องแก้เป็นจุดๆไปจุดนี้นะครับเห็นไหมพอเราชะลอแดนบนไม่ได้เนี่ยฮอยลุนอยู่คนเดียวใช่ไหมครับผมสังเกตแล้วมีหลายคนนะมีมาบ่นหรือว่าไม่เข้าใจว่าทำไมแรชฟอร์ดถึงยืนห่างไลเมอร์พอสมควรไลเมอร์เนี่ยก็คือเบอร์ยี่สิบเจ็ดที่เล่นเป็นแบ็คขวานะปกติเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะก็เนี่ยเล่นแบ็คขวานะครับวันนี้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเกิดจากที่แรชฟอร์ดต้องหุบเข้าไปยืนใกล้อีริกเซนเพื่อไปฟอร์มกำแพงตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เพื่อป้องกันการคืบหน้าบอลจากทางอุปเมกาโน่เนี่ยส่ง vertical แนวดิ่งโดยตรงถึงทางแฮร์รี่เคน ซึ่งทีเนี้ยถ้ามาดูการขึ้นเกมของแมนยูที่ผมเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเราขึ้นเกมได้ดีกว่าทุกคนในช่วงต้นนะครับเราขึ้นเกมได้ดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะครับคือเอริกเทนฮากให้ทางแน่นอนโอนาน่าก็ต้องเล่นเล่นเอ่อออกมาเล่นเป็นเป็นเป็นเอ่อผู้รักษาประตูที่เล่นนอกกรอบ build up play อยู่แล้วนะครับซึ่งจุดนี้ด้านหลังสามคนลิชาเอ่อทางลินเดเลิฟแล้วก็ใช้ทางอีริกเซนเนี่ย drop ตรงกลางลงมาแล้วให้คาเซมิโร่ยืนด้านข้าง ในพื้นที่ตรงนี้ที่ผมขีดเส้นไว้ถ้าคุณนับเนี่ยก็คือมีผู้เล่นแมนยูไนเต็ดห้าคน แล้วก็มีตัวบีบของทาง บาเยิร์นแค่สี่คนเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะไม่ค่อยเจอปัญหาในโซนนี้เท่าไหร่ในการเอาบอลขึ้นหน้า นะครับที่สำคัญนะแผนของเทนฮากที่วางไว้เนี่ยที่มันทำให้เราดู ดูครองบอลได้ดูเล่นได้ในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันคือทางเลกิรอนกับทางดาโลเนี่ยนะครับเขาจะลอยสูงขึ้นมาอยู่ในแดนสองนะครับหลังเส้นสีดำเนี่ยเลยขึ้นเลยสูงขึ้นมาทางครึ่งสนามนะครับก็ก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้ทางโอนาน่าเนี่ยสามารถที่จะล็อบบอลข้ามมาได้ก็คือตักข้ามมาให้เลกิรอนเหมือนตักข้ามไปให้ดาโลเหมือนที่เขาทำอ่ะหยอดอ่ะใช้คำนี้แล้วกันหยอดบอลข้ามไปให้เลกิรอนให้ดาโลแบบนี้เป็นตัวเลือก option นะครับซึ่งจะต้องบีบทำให้ทางแบ็คของทางคู่แข่งเนี่ยก็ต้องตัดสินใจหรือว่า หรือว่ามิดฟิลด์คือมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างคิมมิชหรืออย่างอะไรบางทีเขาให้ต่ำถูกไหมครับก็ต้องพยายามแบบดูว่าโอเคไลเมอร์จะขึ้นมาปิดไหมอะไรแบบนี้มันก็กดดันเขาเหมือนกันแล้วอุปเมกาโน่ก็ต้องตามจับแรชฟอร์ดแทนแบบนี้นะครับต้องสลับตัวประกบกันไป ทีนี้แมนยูแต่เกือบจะได้นำก่อนด้วยนะ จากการเข้าชาร์จของทางฟาคูนะครับแล้วบอลมันปลิ้นกลับมาเป็นอีริกเซนที่ยิงยัดเสาแรกยิงง่ายไปหน่อยนะครับยิงแบบยิงไม่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่าอีริกเซนแบบเลือกเลือกการยิงที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ดีไปสักนิดหนึ่งคือยิงยิงไม่แรงมาก แล้วแล้วทางอูไรส์เขาก็มาปิดเสาแรกแล้วแล้วก็ไปยิงยัดเสาแรกแล้วมันก็ติดบล็อกออกไป นะครับมาดูกันต่อนะครับในแง่ของการแย่งบอลแดนสองเราไล่แดนบนนะครับเราไล่แดนบนแล้วเราก็แย่งบอลจากเส้นสีดำขึ้นไปเนี่ยนะครับนะเราแย่งได้ตรงจุดนี้แล้วเราก็สวนกลับก็คือไม่ใช่สวนกลับเราเรียกกันว่า quick transition นะบอลเหมือนบอลโซชาก็คือเปลี่ยนพอแย่งบอลมาได้แล้วก็เข้าทำเร็วนะครับลูกนี้ก็เป็นทางเอ่อเนี่ยเราแย่งบอลจากตรงนี้จากคาซิมิน่าน่าจะแย่งได้จากคาซิมิโร่เติมขึ้นมาแย่งมั้งหรือว่าเป็นฟาคูเนี่ยแหละแย่งได้นะ ไม่ใช่ฟาคูดิฟาคูอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยคาซิมิโร่น่าเติมขึ้นมาแย่งเนี่ยแล้วก็แทงต่อขึ้นไปเนี่ยก็ให้เล่นเกมรุกนะครับซึ่งเป็นจุดที่แย่งได้ดีนะตรงจุดนี้นะครับเราแย่งได้ได้สูงทีเดียวนะในพื้นที่แดนสูงเลยนะ แต่ผมบอกแล้วนะว่าเราอ่ะโดนเตือนเรื่องของการปิดพื้นที่หน้ากองหลัง ตรงจุดนี้นะครับเป็นความรับผิดชอบของทั้งอีริกเซนและแรชฟอร์ด นะครับ แต่เป็นแน่นอนมันเป็นความรับผิดชอบของอีริกเซนก่อนนะพอมันลงไปถึงแดนลึกขนาดนี้แล้วเนี่ยมิดฟิลด์ที่ยืนต่ำจะต้องเป็นคนมาสกรีนก่อนอันดับแรกนะครับหน้านอกเหนือจากกองหลัง แล้วตามมาด้วยแรชฟอร์ดนะถ้าแรชฟอร์ดลงต่ำมาปิดขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยเกมรุกก็จะไม่แทบไม่มีมันก็ต้อง balance ให้ดีว่าจะยืนสูงยืนต่ำยังไงแต่ลูกนี้เลยเลกิรอนโดนซาเน่ลากเข้าไปสุดเกือบสุดเส้นแล้ว นะครับแล้วก็เออ มันมีลินเดเลิฟเข้ามาซ้อนนะครับลินเดเลิฟเข้ามาซ้อนปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าคาเซมิโร่เนี่ยนะครับลงไปแทนที่ลินเดเลิฟเลยในตำแหน่งของลินเดเลิฟยืนคู่กับลิชา แล้วดาโลเนี่ยนะครับก็ยืนด้านข้างเนี่ยนะครับแล้วก็คอย mark แซชนาบี้อยู่ อีริกเซนคือคนที่ยืนใกล้ไลเมอร์ที่สุดนะครับแต่ว่าไปปล่อยให้ไลเมอร์มีพื้นที่ที่เรียกบอลเนี่ยว่างๆตัวฟรีๆแบบนี้อยู่นานพอสมควรเลยนะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละที่มันเป็นจุดอ่อนของอีริกเซนการที่เราใช้อีริกเซนในแดนต่ำเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการปิดพื้นที่อ่ะมันช้าลงนะครับซึ่งเรื่องนี้เราต้องแก้ไขขอร้องนะครับอยากลองเห็นอัมราบัตคู่คาเซมิโร่มากๆนะครับ อ่ะเนี่ยช็อตเนี้ยครับรูปเนี้ยที่ต้องปรบมือให้เลกิรอนดังๆเลยนะครับที่ไล่ ซาเน่นะครับเลี้ยงหนีข้ามฝั่งไปเลยนะครับ ปิ้วปิ้วปิ้วไปผมไม่แน่ใจซาเน่หรือโมเซล่าน่าจะซาเน่มั้ง น่าจะนะผมจำไม่ได้นะครับ ไล่ข้ามไปเลยเดี๋ยวดูดิเบอร์ผมก็จำเบอร์ของบาเยิร์นไม่ได้นะ มูเซล่าสี่สิบสองซาเน่สิบแซชนาบี้เจ็ดนะครับโอเค อันนี้น่าจะเจ็ดเนาะ หรือสี่สิบสองวะน่าจะสี่สิบสองมั้ง ด้านล่างเก้าแฮร์รี่เคน นะครับอืมน่าน่าจะน่าจะซาเน่น่าจะซาเน่ นะครับผิดขออภัยนะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสหรอกแค่ให้ดูเกมรับเลกิลอนว่าเลกิลอนแม่งทุ่มเทมาก ดีมากนะครับแล้วก็มาถึง key สำคัญเนี่ยก็นาทีนี้ครับ ก็ทำให้มันเกมเปลี่ยน ที่เราเล่นสู้ได้สูสีที่เราดูเป็นเป็นดูได้เปรียบด้วยในหลายจังหวะดูบาเยิร์นก็ยังเข้าแบบไม่เต็มที่เริ่มจะเริ่มมาเริ่มมาแต่แบบ แต่แบบยังไม่เต็มที่อ่ะนะครับยังไม่เต็มที่อ่ะโดนลูกเนี่ยนะครับก็ไปแจกซะนะครับนะก็โดน หนึ่งศูนย์ พอโดน หนึ่งศูนย์ ปุ๊บเนี่ยลูกที่สองเนี่ยนะครับคุณดูตอนช็อตที่ยิง คุณดูจุดที่ยิงช็อตที่ยิง นะครับแล้วดูช็อตเนี้ยดูเหมือนจะแบบเฮ้ยแล้วคุณดูดิผู้เล่นแมนยูอยู่ท่ามกลางอ่ะไม่มีใครปิดเขาเลยนะครับ และที่ผม เคืองอ่ะที่ผมแอบเซ็งอ่ะผมไม่ได้มาเซ็งตอนช็อตที่ยิงแล้วผมไม่ได้เซ็งโอนาน่าด้วยนะลูกเนี้ย คือมันได้ยิงโล่งมากครับคือมันไม่มีใครจับเลยมันเลือกมุมยิงได้เลยครับเนี่ยคือต่อให้โกเทพแค่ไหนผมว่าก็โดนอ่ะลูกแบบเนี้ย คุณรู้ไหมลูกเนี้ยที่ผมเซ็งมากคืออะไรกลางสนามครับคุณดู คือแซชนาบี้แม่งวิ่งวิ่งฟรีมาตั้งแต่ตรงนี้เว้ยทุกคน อันนี้คือมันเป็นภาพเคลื่อนไหวที่มันขยับขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม แต่ผมเห็นแซชนาบี้อ่ะวิ่งฟรีแบบไม่มีตัวประกบตั้งแต่ตรงตรงเนี้ยตรงที่รูปผมอยู่ตอนเนี้ย ตรงที่รูปผมอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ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 เนี่ยครับไม่มีใครตามประกบไม่ไม่เพราะมันหลุดแล้วคุณเข้าใจปะ เนี่ยครับเหมือนโดนลูกไบรตันเลยคือไม่มีกองกลาง ฉะนั้นลูกสองเนี่ย สำหรับผมนะถ้าใครไปซัดโอนาน่าก่อนเลยคือมันเซ็งที่แค่มันเสียประตูอ่ะผมเข้าใจนะ เพราะลูกแรกเขาพลาด แต่ลูกสองเนี่ยผมว่ามันไม่แฟร์ถ้าเราจะไปกระแทกโอนาน่าก่อนอ่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันว่าแล้วแผงมิดฟิลด์เราทำไมมันยืนแบบนี้อ่ะ ทำไมแผงมิดฟิลด์เราทำแบบนี้แล้วแผงมิดฟิลด์เรา ไม่มีเราไม่มีพลังงานเลยครับ เนี่ยแล้วหลังจากนั้นครับเปิดมาครึ่งหลังนะครับเรามาตีไข่แตกจากลูกที่เล่นเล่นร่วมกันนะครับจนบอลไปถึงทางแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็ แรชฟอร์ดก็ แบบเคาะเบาๆต่อมาให้กับทางฮอยลุนตอนแรกผมเห็นนะ ใช่หมูบินก็เสียเหมือนเกมไบรตันเลยผมก็บอกแม่งลูกสองนี่แม่งแบบ ภาพไบรตันขึ้นมาเลยคือถ้าคุณเสียแบบเดิมซ้ำๆแสดงว่ามันเป็นที่ระบบแล้วครับมันไม่ได้เป็นที่ตัวบุคคลอ่ะมันเป็นที่ตัวระบบวิธีการเล่น นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าลูกฮอยลุนน่ะตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะเข้านะ แต่ผมเห็นด้วยกับโป้งมากเลยน้องโป้งสาราผีอะโพสต์ไว้บอกว่าเนี่ยกองหน้ากองหน้าธรรมชาติเลย กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเลยครับลูกยิงแบบเนี้ยคุณจะได้เห็นจนชินตาจากแฮร์รี่เคน ที่พรีเมียร์ลีกอะ นึกภาพออกไหม ลูกยิงที่แบบหันหลังให้ประตูแต่คุณพลิกมายิงเข้าประตูได้คือแบบคือถ้ามึงไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติมักซิยายิงแบบลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมันยากไปสำหรับมักซิยามักซิยาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติใช่ เป็นเหมือนตัวโฮบอลเป็นเหมือนตัวที่แบบว่า สไลด์บอลด้านข้างอ่ะเก่ง แต่เวลาลูกยิงมักซิยาคุณก็จะเห็นว่ามักซิยายิงเหมือนปีกอ่ะยิงเหมือนกองหน้าตัวกว้างอ่ะก็คือยิงตัดเข้าขวาแล้วปั่นโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย ว่าพอเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าพอพอเรามาตีไข่แตกปุ๊บโหโคตรดีใจเลยนะครับแต่แม่งอีกแค่ไม่กี่นาทีเองอะแบบ เสียดายนะ เสียดายมากๆกับลูกแฮนด์บอลลูกนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้นะครับ แบบเออโอเคนะครับ ก็โดนไปแต่แต่ชมนะแต่ที่ชมมากๆเลยคือนาทีแปดเจ็ดมั้งใช่ปะ ที่คาเซมิโร่มานอนยิงลูกนี้ครับเนี่ยแล้วคุณนึกภาพดูนะว่าคาเซมิโร่อ่ะจะได้ license ในการวิ่งเติมขึ้นมาแล้วมีส่วนร่วมกับการทำประตูแบบนี้ แบบที่มีอัมราบัตยืนข้างหลังอ่ะโอ้โหผมคิดแล้วแบบผมไม่รู้มันจะออกมาดีแค่ไหนนะเว้ยคือผมภาวนาขอให้มันดีมากๆเข้าใจปะตามสถิติตัวเลขของอัมราบัตในการเล่นจ่ายบอลค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยนะครับแล้วก็จ่ายบอลแล้วทีมยังอยู่ในยังอยู่ในการครอบครองของทีมนะครับหมายความว่าจ่ายไปตรงเพื่อนจ่ายไปเท้าข้างถนัดของเพื่อนได้นะครับและเป็นคนที่มีสถิติในการจ่ายบอล กระจายบอลอ่ะ distribute บอลอ่ะแดนต่ำขึ้นแดนบนเยอะนะครับจากที่เซเรียอานะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาอยู่ทางพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยจะปรับจังหวะได้เร็วมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเอาแค่ตัวสถิติแต่เราบอกแล้วนะว่าสถิติอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องดูวิธีการเล่นด้วยดูลีกด้วยแบบนี้นะครับแต่พอเราได้ลูกนั้นเสร็จปุ๊บอะแรงเราช่วงหลังเริ่มหมดแล้วแล้วบาเยิร์นเขาเปลี่ยนตัวมาแก้ดีนะคือแบบ คือเขาเอามาฆ่าเลยครับเอาตัวที่มีความเร็วตัวที่สดมานะมาเล่นใส่ลินเดเลิฟอย่างเงี้ย แล้วคุณดูเนี่ยลูกเนี้ยเราผมก็ดูนะตำแหน่งดาโลคือคือพี่เกษมนี่แบบไม่ทันแล้วคือเขาเขาตักบอลข้ามมาเลยเห็นไหมครับบรูโน่อยู่ข้างหน้าด้วยมั้งเนี่ย แล้วเขาตักบอลข้ามข้ามลายมาเลยครับแล้วมันมีมีตัววิ่งสอดอ่ะคำถามก็คือว่าตอนที่มีตัววิ่งสอดอ่ะไม่มีใครตามมาเลย ถูกไหมไม่มีใครตามมาเลย นะครับแล้วก็ เอ่อแม็กโทมิเน่เนี่ยยืนสูงกว่าบรูโน่อีกนะครับเพราะแม็กโทมิเน่นี่เหมือนเขาเอามาวิ่งไล่แดนบนแล้วให้บรูโน่เล่นแดนต่ำกับทางคาเซมิโร่ เออเหมือนแม็กโทมิเน่เป็นเอาพลังงานมาลุยข้างบนอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอพอพอเทลเนี่ยเจ้าเทลเนี่ยนะครับเขาวิ่งสอดขึ้นมาเนี่ย จุดที่จะต้องระมัดระวังเลยคือลินเดเลิฟกับทางดาดาโลนะครับซึ่งสองคนนี้พลาดทั้งคู่อะผมว่า นะครับโดนหยอดเข้ามาแบบนี้แล้วก็โดนยิงแสกหน้าก็โอนาน่ามึงก็โดนไปแล้วกันโดนด่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนี่คือแนวรับที่แย่มากเลยครับ แนวรับปล่อยให้ขึ้นมายิงขนาดนี้เหมือนไม่มีกองหลังอย่างเงี้ยไม่ผมว่าไม่ไม่ดีนะครับต้องแก้ไข แต่ท้ายที่สุดก็ อย่างน้อยๆได้ประตูปลอบใจคืนมาครับพี่เกษมวิ่งเข้าไปหม่งลูกนี้ต่อหน้าต่อตาอูไรส์นะครับแบบผมก็งงอ้าวมึงหม่งตอนแรกนึกว่าบรูโน่ปั่นโค้งเข้าไปเว้ยแบบประมาณว่าแบบเสียจังหวะมีคนมา วิ่งแบบหรือว่ามีคนมาก่อกวนหรืออะไรก็ตามอะนะครับแต่แม่งเจอแบบ เปิดโค้งเข้ามาเป็น พี่คาเซมิโร่แม่งเข้าถึงบอลหม่งโขกเข้าไปเฉยผมว่า เข้าถึงบอลเก่งจังวะ มันเลยทำให้เรารู้สึกมันเหมือนแบบมันแพ้นะเว้ย แต่มันเป็นเกมแรกของ ยู ซี แอล แล้วเล่นมันเป็นนัดมันมันเล่นกันหลายนัดถูกไหมครับหกนัดอะ นัดนี้เกมแรกเราแพ้แล้วเราแพ้ใครครับ เราแพ้บาเยิร์นที่บ้านใครครับที่บ้านบาเยิร์นคือสำหรับผมอะมันยังรับได้ มันยังรับได้ ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปชนะบาเยิร์นใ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 นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะเว้ยไม่ใช่ แต่ว่า คือในช่วงเนี้ย แล้วเราแพ้เนี่ยเราเราเอาสกอร์กลับมาได้ สี่สาม เนี่ย ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยๆมันทำให้เรารู้สึกแบบเออโอเคมันมันพอปลอบประโลมใจเราได้ว่าอย่างน้อยๆคุณสู้จนถึงนกหวีดอะนกหวีดมา จนหมดเวลา นะครับ แล้วโครงสร้างที่เทนฮากอยากจะเล่น ฟุตบอลที่เทนฮากอยากจะสร้าง ระบบหรือวิธีการเล่นที่เทนฮากอยากจะทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นกันไปในครึ่งแรก ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้โจทย์มันคือ หนึ่ง ให้ตัวผู้เล่นตัวหลักที่เทนฮากซื้อมาเพื่อจะมาพัฒนาการเล่นเนี่ยยกระดับการเล่นของเราขึ้นไปเนี่ย กลับมากันให้ครบ อีก ห้าหก คนเนี่ยกลับมากันให้ครบ อย่างน้อยๆต้องมีวาราน วันบิสซาก้า อัมราบัต เมสันเมาส์ นะครับ ลุกชอ พวกนี้ต้องกลับมากันให้ครบ ห้า คนนี้ต้องกลับมาเมื่อไหร่ ถูกป่ะ อันนี้คือพูดแค่ไม่ไม่นับปีกขวาสองคนที่มีปัญหาอยู่นะ เพราะดูแล้วมันยากใช่ไหมตรงนั้น ถูกไหมแต่เอาห้าคนนี้กลับมาก่อน ห้า คนเลยนะครับที่เราขาดหายไปกับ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 ระบบตรงนี้ อันที่สอง มาเล่นกันในลักษณะแบบนี้ ให้มันยกระดับขึ้นมาอีกระดับได้แล้ว ถ้าคุณมีตัวที่มีพลังงานแดนกลางมาบดมามาบดบี้กับคู่แข่ง นะครับ มีอัมราบัตมาช่วยรองนะครับ ด้านหลังวารานมาสร้างความนิ่ง อะไรก็ตามอ่ะนะครับ มาสร้างความนิ่งมามามาสร้างทำให้มันเสถียรภาพมันมีมากขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วด้านหน้าครับไม่พูดไม่ได้เลย มันคือเราได้เห็นฮอยฮอยลุนยิงเพราะว่าแรชฟอร์ดจ่ายให้ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ผมก็จะบอกว่ามันต้องปรับตัวจูนเข้าไปครับในการเล่นแบบมีกองหน้าตัวเป้าเป็นตัวจบ แล้วถ้าคุณป้อนเข้าไปมากๆอ่ะโอกาสในการที่จะมีสกอร์มากขึ้นมันก็มันก็จะมากขึ้น